เห็นจิมิ เห็นหน้าอกผู้หญิงเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ แต่พอเห็นก้นเห็นสะโพกเนี่ยของผู้หญิงเนี่ยแล้วรู้สึกว่า เออ เนี่ย อย่างเงี้ยมันมีความต้องการทางเพศมันชูชันเลย อย่างเงี้ยแปลกไหม
ไม่มีแปลกนะคะ เป็นหัตถการที่อันตรายมาก แล้วก็ทางอเมริกาก็ไม่รับรองนะคะว่าแบบนี้ไม่ดี
อ๋อ
ไม่ถูกกฎหมาย แต่ก็มีการแอบเสริมซิลิโคนที่ก้นเพื่อให้ดูเซ็กซี่ บางคนเห็นใบหูอะ
<chuckles> ค่ะ
ใบหูแล้วมีอารมณ์เพศ
อ๋อ
บางคนเห็นนิ้วเท้า นะคะ คนเห็นนิ้วเท้า โอ้ มีอารมณ์ทางเพศ หรือเห็น หลายอย่างค่ะ สรุปว่าเยอะแยะนะคะ
อืม
ก็มีการถามว่าเห็นส่วนไหนที่ทำให้มีอารมณ์ทางเพศมากที่สุด
ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมีหน้าอก มีหน้าตานะคะมีตา
อืม
มีปาก มีจมูก อะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่เราจะมีแบบสำรวจที่ออกมาว่าเห็นผิว โอ้
ค่ะ
ผิวนี่ก็หลายคนไม่เหมือนกันนะ ต่างบางคนชอบผิวขาว ผิวสีชมพู ผิวสีแทน ผิวสีคล้ำ โอ้ เห็นฝ่ายชาย ผิวคล้ำหน้าอกเป็นมัดมัด อันนี้ก็หมายถึงฝ่ายชาย รสนิยมทางเพศนั้น อาจจะมีส่วนใหญ่ที่ชอบแบบนี้ แต่จะมีส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบแบบนี้นะคะ เห็นตะโพกนี่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
อืม
ฉะนั้นทำไมถึงเป็นเรื่องธรรมดา เพราะผู้หญิงฝ่ายตะวันตกนะคะ ทางตะวันตกไปทำตะโพก
ค่ะ อืม
Brazilian butt หรือว่าอย่างต่างๆ คงเห็นนะก้นงอนๆน่ะ
<chuckles> ค่ะ
เวลาเต้นนะคะ
ๆ
Brazilian dance หรือเต้นอะไรก็ดูเซ็กซี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็ไปเติมเสริมก้นกัน แต่คนไทยนี่ไม่นิยมเสริมก้นนะ
เออ
เสริมซิลิโคนที่ก้น ซึ่งเป็น procedure หรือเป็นหัตถการที่อันตรายมาก
ค่ะ
แล้วก็ทางอเมริกาก็ไม่รับรองนะคะว่าแบบนี้ไม่ดี
อ๋อ
ไม่ถูกกฎหมาย แต่ก็มีการแอบเสริมซิลิโคนที่ก้นเพื่อให้ดูเซ็กซี่ แสดงว่าการมองก้นนะคะ ถ้าเดินเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่านะคะ
<coughs>
มีอารมณ์ทางเพศ ก็เลยไปเสริมก้นกันนะคะ อันนี้ก็
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ต่างคนนะคะ ต่างใจนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นปกติดีถ้าเราชอบเฉยๆ แต่เราไม่ได้ไปทำอันตรายนะคะ ไปข่มขืนไปพรากผู้เยาว์อะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่รสนิยมของเรานะคะ แล้วก็จะมีคลิปต่างๆ
อา ค่ะ
คลิปหรือหนังสือภาพของทางญี่ปุ่นเนี่ย มีรูปเป็นกรุดเลย รูปเฉพาะนม รูปเฉพาะมือ
อืม
รูปเฉพาะเท้า รูปเฉพาะก้น รูปเฉพาะตา อันนี้เขาเชื่อว่าทำให้อารมณ์ทางเพศดีขึ้นอะไรเขาก็มีรูปของเขานะคะ ก็อาจสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ไม่ใช่สำหรับเด็กนะคะ
<chuckles> ค่ะ
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร